สวัสดีค่ะ มีข่าวกีฬามานำเสนอ ตอนนี้อยู่ตรงไหน วอลเลย์บอลชายไทย ขยับพุ่งหลัง FIVB ประกาศอันดับโลกใหม่ ทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยที่จบภารกิจการแข่งขันในศึก เอ วี ซี Nation Cup สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงมานามาประเทศบาเรนระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทัพนักตบลูกยางชายไทย เก็บชัยได้สองนัดจากการลงแข่งขันทั้งหมด สี่ เกม จบอันดับ เก้า ของทัวร์นาเมนต์จากทั้งหมด สิบเอ็ด ทีมเก็บแต้มเพิ่มได้ หกจุดสี่สาม คะแนน ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้ประกาศอันดับโลกใหม่ปรากฏว่า ทัพนักตบลูกยางชายไทย ขยับขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบ ด้วยการมี ห้าสิบสองจุดแปดสี่ คะแนน ถือเป็นชาติที่อันดับโลกขยับขึ้นมากที่สุดเป็นอันดับ สาม จากเดิมที่รั้งอันดับ หกสิบสี่ โลก ขณะที่ในระดับทวีปรั้งอันดับ สิบสาม ของเอเชีย ซึ่งเบอร์หนึ่งยังคงเป็นญี่ปุ่นที่มี สามร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน อันดับสองอิหร่าน สองร้อยเก้าจุดหนึ่งสาม คะแนน และอันดับสามกาตาร์ที่มี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าเก้า คะแนน สำหรับทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะลงแข่งขันศึกลูกยางซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มารอเชียร์รอให้กำลังใจนักตบทีมชาติไทยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ